สวัสดีครับจุผมครับช่องถาวรออนทัวร์ครับผมมือมือนี้มาตัดครับแปลงหญ้า แพงโกลาครับแปลงหญ้าคนครับนี่ครับนี่ฟังหญ้าคนครับผมยางงามเลยครับ ฟังหญ้าแพงโกลาครับผม ที่ท่านชมเห็นครับผมอันนี้คือแปลงหญ้าที่ผมไว้หดน้ำครับผมปลูกแบบไว้หดน้ำครับ เอาครับก่อนอื่นท่านผู้ที่ที่เขามาเบิ้งไม้ครับผม ก็สิบอก บอกคนที่เบิ้งไม้ก่อนนะครับว่า แปลงนี้ผมไว้หดน้ำจักเทื่อครับผม ช่วงหน้าแล้งครับผมปลูกวันที่หก เมษายนครับผม บ่เคยหดน้ำครับผม ฝนตกมาได้สองเทื่อครับพอมีดินซุ่มแน่บ่ซุ่มแน่บางหมองกับ ขุดกลับไปครับ แบบขุดหลุมครับผมขุดหลุมปลูกครับผม กลับไปติดตามไปเบิ้งได้ครับผม นี่ครับผม การปลูกหญ้าขนครับผม งามดีครับผมนี่ครับ เห็นไหมครับหญ้าขนครับ ขึ้นมาเต็มเลยครับผม บัดนี้มาเบิ้งหญ้าแพงโกลาครับผม ที่ทำส้มเหลียวไปเบิ้งครับผมอาจสิ บ่แม่นหญ้าแพงโกลาเด้อครับผม เดี๋ยวผมสิพามาเบิ้งหญ้าแพงโกลาเกิดหลายปานใด มาเบิ้งครับ นี่ครับ หญ้าแพงโกลาอยู่นี่นะครับนี่ นี่ครับเห็นปะครับ นี่ครับผมแพงโกลาครับผม แพงโกลาบ่หลายครับเป็นหญ้าเป็นหญ้าธรรมชาติครับโดยส่วนมากครับผม นี่ครับห่างๆกันครับผม ห่างๆนะครับ พวกที่เป็นดอกเนี่ยมันบ่แม่นแพงโกลานะครับแพงโกลามันบ่มีดอกนะครับ นี่ครับ แพงโกลาที่ห่างกันครับ นะครับมันบ่ชัดเจนมันใด อยู่ไหนเนาะครับแพงโกลานี่ครับนี่ครับพอแล้วพอแล้ว นี่ครับผมอยู่นี่ครับ นี่ครับแพงโกลาครับเห็นปะครับ นี่ครับถ้าเป็นจุ่มอยู่กันนิดนึงครับ ก็เกิดแบบนี่ครับซับซับบ้างไปครับ นี่ครับแพงโกลาครับผม เกิดทั้งห้างครับผมห้างห้าง ห้างอีหลีครับแพงโกลาครับผม นี่ครับอันนี้เป็นหญ้าธรรมชาติไปเลยครับนี่ครับ นี่ครับ ท่านชมเบื้องที่แรกครับช่วงนี้แพงโกลา กัดสีเกิดยากนิดนึงแต่ว่า ผมเชื่อว่าถ้าผมตัดรอบนี้ครับมื้อนี้ผมสิมาตัดนี้ครับมา มาตัดแปลงนี้เลยครับผม มาตัดแปลงหญ้าแพงโกลาครับผม ผมมีตัดแพงโกลาไว้นิดนึงแล้วผมตัดหญ้าขนนิดนึงครับผม เดี๋ยวท่านชมถ้าเบิ้งได้เทือต่อไปครับแพงโกลาผมสิเกิดเต็มนั่นแหละครับผมถ้าได้ตัดเทือนี้ไปแล้วครับมื้อนี้ผมสิตัด แปลงหญ้าแพงโกลาก่อนครับผม หญ้าขนผมก็ตัดน้อยนึงครับ นี่ครับตัดตัวพวกแก่ๆครับผมนี่ช่วงนี้ครับเห็นไหมครับหญ้าขนครับ เกิดขึ้นมาอย่างงามครับ นี่ครับอันกับมีหญ้าปนกันครับผมนี่หญ้าขน มีหญ้าปน เห็นไหมครับแปลงหญ้าที่ ปลูกแบบไม่รดน้ำครับผม นี่ครับลองเบิ้งน้ำกันครับผมบางงามบ่นี่ครับ แต่แค่หญ้าธรรมชาติจะซื้อกันผมบางว่านี่ อิ่มไป โอ้บริเวณนี้นี่ ตัดสามมือนะครับ ตัดสามเทือนะครับว่ามันสามมือแล้วครับ เพราะว่าตัดเทือหนึ่งผมได้ ตัดเทือหนึ่งผมได้กินสองมือครับผม ตัดเทือหนึ่งได้กินสองมือ นี่ครับ พื้นที่นี่บ่แม่นน้อยครับนี่ อันนี้ ผมปลูกกับมือเลยครับถางหญ้าพร้อมปลูกพร้อมกับมือเดียวแล้วเลยครับนี่ครับ แต่ว่าอันนี้ปลูกสายง่ายจนว่าดินแห้งครับผมฟังหญ้าแพงโกลามันก็เลย บ่ค่อยเกิดครับผม นี่ครับหญ้าแพงโกลาเหลียวเห็นครับพี่น้องครับมันห่าง เห็นบ่ครับห่างอีหลีครับ นี่ครับห่างอีหลี ก็สิเหลียวเห็นแน่บ่เหลียวเห็นแน่ครับผม นี่ครับนอกจากเป็นหญ้า ธรรมชาตินะครับที่เกิดขึ้นมาครับผม ท่านผู้ชมจะเหลียวเบิ่งว่าเป็นหญ้าแพงโกลานะครับแต่แพงโกลาผมหาแทบบ่บ่เห็นครับ แต่ว่าครับผมก็ถ้าลองเบิ่ง ติดตามนำกันเบิ่งนำกันว่ามันจะเป็นไดครับผม นี่ครับผมมาเบิ่งหาเบิ่งขั้นสายกันครับผม ขั้นสายที่แรกก็บ่มี บ่มีหญ้าแพงโกลาเลยครับ หญ้าหญ้าปนครับหญ้าธรรมชาติสิหลายครับผมพามาเบิ่ง หลังจากที่ผมตัดหนึ่งรอบแล้วครับ นะครับขั้นตอนนี้ผมก็ปลูกหญ้าแพงโกลาไว้เลยครับ นี่ครับนี่คือช่วงที่ผมตัดก้อนหมูครับ นี่ครับเห็นไหมครับ เห็นไหมครับผมตัดนี่ผมตัดเลยครับในช่วงนี้ แต่ที่นี่เขาเกิดแล้วมาแล้วครับนี่ครับ เห็นไหมครับ รอบสองนี่เริ่มที่มีแพงโกลาขึ้นมาเต็มแล้วครับผม นี่ครับก็จะมีหญ้าปนน้อยนึงครับผม นี่ครับ นี่ครับอันนี้ผมไปตัดมือว่านครับผมนี่ทั้งหลังคันสานี่ครับ ตัดมือว่านนี่ครับ นี่ครับตัดแล้วแต่ว่าห้างครับห้างดี ห้างดีครับบางนี้มันห้าง แล้วผมตัดแล้วแล้วครับมันที่เป็นไดครับกับมาเบิ่งกันครับผมนี่ อันนี้แพงโกลาเบิดทั้งทั้งเบิดเลยครับนี่ผมปลูกไว้ แต่ว่าหญ้าปนกับสีหลายครับผมเป็นหญ้าธรรมชาติครับเพราะว่า คือเหตุที่ยังกันครับ คือการ ขุดหลุมปลูกครับเปิดพังห้างครับ อาจจะ ห่างความห่างหลุมกันดิแปดสิบเซนหรือร้อยไปหาหนึ่งเมตรครับผมแต่ความห่างของแต่ละหลุมครับ ก็เลยให้ได้มีช่องว่างในการเกิดหญ้าธรรมชาตินะครับ เอาครับผม มือว่านได้ตัดแล้วครับนี่ครับมือว่านผมได้ตัดแล้วครับแต่ว่าใบไทยทำให้เบิ่งครับ มันนี่ก็เหลือส่วนของ ฟางหญ้าขนเต็มๆเลยครับ นี่ครับวันนี้เอาฟางหญ้าขนครับ กับฟางหญ้าแพงโกลากับเกลี้ยงแล้วครับ กับต้นมากับเป็น นี่ครับต้นมากับเป็นหญ้า ธรรมชาติครับเกิดไรครับ ครับ ครับพอดีหญ้าขน ฟังนี่กับบ่อหนาเป็นไดครับ เหลือฟังที่หนาที่สุดครับหญ้าขนเต็มๆเลยครับมัน นี่ครับเดี๋ยวสิพา ตัดครับมันนี่ เอาครับผมผมได้ตัดเรียบร้อยแล้วครับผม ตัดแล้วแล้วแต่ว่ากะ เนื่องจากว่าหญ้าสูงอยู่ครับหญ้าสูงอยู่เป็นเมตรขึ้นนะครับบางต้นครับผม ยาวเป็นเมตรขึ้นแต่ว่าตัดออกมาแล้วก็ ไม่ได้หลายตามที่ควรครับเพราะว่าอันนี้คือตัดตอแรกครับผมตอแรก ของแปลง หญ้าที่ไม่ได้รดน้ำครับผม แต่ว่าแปลงนี้ครับมือ มือวานผมตัดไปครับผมก็ไม่ได้ ไม่ได้ตัดให้เบิ้งครับผม นี่ครับแปลงหญ้าแพงโกลาครับนี่ครับ ที่ผมตัดให้เบิ้งคือแปลงหญ้าแพงโกลาผมตัดก้อนหนึ่งมือครับผม แล้วก็หญ้าขนผมตัดส่วนนี้นิดนึงครับไปนิดนึงมือวานครับ แต่ว่ามื้อนี้ผมก็มาตัดให้เบิ้งครับ นี่ครับ ตามที่เห็นเลยครับผม นี่ครับ กะหญ้ายาวครับแต่ว่าไม่ตามผลปานใดเพราะว่า ไม่ได้แบบไม่ได้หลายปานใดครับเพราะว่า มันห่างกันอยู่ครับต่อแรกนะครับ สำหรับต่อสองก็ดีหนาก็นี่ครับต่อสองครับต่อสองต่อสามก็ดีหนาขึ้นเรื่อยๆครับผม แล้วก็ฟังทางหญ้าแพงโกลาด้วยครับ มื้อนี้ผมก็ ตัดอยู่วันที่ หก มิถุนายนครับสองพันห้าร้อยหกสิบสี่ครับ นี่ครับฟังนี่ว่านผมก็ตัดแล้วผมก็ไปถ่ายให้เบิ้งนะครับ นี่ครับคือสองเดือนเต็มนะครับ พอผมปลูกหกเมษาครับผม สองเดือนเต็มครับทั้งแปลงแปลงนี้ครับสองแปลงนี่ นี่ครับ ระหว่างหญ้าขนกับหญ้าแพงโกลานี่ครับ ปลูกวันที่หกเมษายนครับผมก็คือครบรอบสองเดือนเป๊ะพอดีครับ แต่ว่าหญ้าหญ้าขนนี่ยาวไว้ดีครับผมยาวไว้ ยาวไว้เกินขาด แต่ว่ากะห่างครับปริมาณกับว่าได้หลายปานใดหรอกครับ บ่ได้หลายปานใด ผมก็สรุปบ่ได้ว่า มันสิได้หนาปานใดถ้าต่อสองต่อสามไปครับผม แล้วก็สำหรับหญ้าแพงโกลาด้วยครับพี่น้องครับ กับผมเห็นตัวอย่างที่เขาเจ้าปลูกมาหลายเลยครับที่ว่าก็จะว่าสิโละถิ่มปลูกไม้ครับผมที่ว่าเกิดหน่อยๆครับแบบที่ผมซ่องให้เบิ้ง ในในต้นต้นคลิปครับ อย่าไปตัดถิ่มนะครับอย่าไปโละถิ่มอย่าไปโละไม้ครับ เห็นเกิดอยู่หน่อยๆครับ แม่นทั้งห้างกับทางครับ ทุกมือนี้ของก็เจ้าเต็มครับที่ว่าก็เจ้าสิโละถิ่มครับบ่ต้องโละถิ่มนะพี่น้องครับ เพราะว่า ต่อไปเต็มแน่นอนครับหญ้าแพงโกล่าครับผม นี่ครับกะมาเบิ่งแปลงนี้ครับผมน้ำกันเลยครับ ต่อที่สองต่อที่สาม ถ้าเบิ่งน้ำกันครับว่าหญ้าแพงโกล่าสีหลายขึ้นหลายปานใดครับผมผมก็สิอัปเดตเรื่อยๆครับมื้อนี้ก็ ขอบคุณผู้ที่รับชมรับฟังอะไรครับมื้อนี้ช่องถาวรออนทัวร์ก็ขอกล่าวคำว่าสวัสดีครับ